รู้มาว่าจริงๆแล้วศิลปินที่เป็นไอดอลหรือเป็นแรงบันดาลใจคนหนึ่งของคุณคือ Taylor Swift
ค่ะ
ทำไมถึงชอบ Taylor Swift
ชอบทุกอย่างเลยวีว่าเขาแบบเขียนเพลงเก่งมาก
อืม
แล้วก็เขาแบบมีวิธีเล่าเรื่องที่
อืม
unique มากสำหรับวี
เออ
ทีเนี้ยในวัยที่วีเริ่มเขียนเพลงอ่ะมันคือเป็นช่วงที่เทเลอร์เขาก็ก็เด็กๆเหมือนกัน เพราะเราก็ต้องโตไปพร้อมๆกันเนาะ
อืม อืม
คือในวัยนั้นคือเขาอายุประมาณแบบสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเหมือนกันอะแถวๆนั้น
อืม
แล้ววีก็รู้สึกว่าเฮ้ยอายุเท่าเนี้ยเท่าเท่าเราเลยอะ
อืม
เขาก็เขียนเพลงได้ฉันว่าฉันก็น่าจะเขียนเพลงได้นะ
โอ้ที่เริ่มคุณเริ่มเขียนตอนอายุสิบห้าเพราะคุณเห็น Taylor Swift
ใช่ คือเพราะว่ารู้สึกว่า
อืมมัน connect กัน
คือเขาเขาโตกว่าเราแหละ แต่ว่าเขาก็เขียนเพลงในวัยเด็กๆเหมือนกัน
เออ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
เออเออ
ฉันว่าฉันก็มีเรื่องที่จะเล่าเหมือนกันนะ ฉันว่าฉันน่าจะเขียนได้
ก็เลยเริ่มเขียน
ก็เลยเริ่มเขียนเพลงค่ะ ใช่
จำเพลงแรกที่ตัวเองเขียนได้ไหม
จำได้ค่ะแต่
ได้ใช้ปะ
ไม่ค่ะ แล้วจะไม่มีวันฉายที่ไหนด้วย เพราะว่า
<laughs> โอ้คุณตั้งท่าเหมือนจะร้องให้ฟังเลยอ่ะ
เขินมาก เขินมาก แล้วเป็นเพลงที่แบบแต่งมาจีบผู้ชาย
เออ วาย
ค่ะ
ตายแล้วเธออืมอืมมีชื่อเพลงปะ
จำไม่ได้ จำชื่อเพลงไม่ได้ แต่ว่าเพลงแบบเขินอะ cringe สุดๆ
อ๋อเหรอโอ้ยอยากฟังจังเลย
เอาไหมล่ะ
เอาดิและนี่คือเพลงแรกครับที่วิโอเลตแต่งไว้แต่สิบห้าปีเชิญครับเพลงคลิ้นของคุณ
กูจะทำสิ่งนี้จริงเหรอ
โหแค่ท่อนเปิดก็จ้าบแล้ว
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค one two three <laughs> You make me fly high, you make me smile, and then you make me laugh. So I wrote this song for you and sing la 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 I love you ประมาณเนี้ยค่ะ
ว้าว
ไม่เคย
ขอขอเป็นคำ
เคย cringe ป่ะ
ขอเคย
cringe ป่ะอะไรวะ
ไม่คิดไม่คิด
ผู้จัดการคือแบบ
ไม่คิดไม่คิดไม่คิดขอเป็นคำถามแบบแบบ
ค่ะ
เรียกว่าเสือกอีกนิดแล้วกันแล้วคุณส่งให้ผู้ชายวันนั้นไหม
ค่ะ ส่งเล่นให้ฟังเลยคือแบบพอเขียน
โอ้ ยดีได้ฟังเนี่ยเหรอ
เล่นให้ฟังเลย
ที่ที่ไหนอะที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนั้นที่ไหนวะอ๋อไม่มันคือที่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ไปร้าน
คุณเอาที่เซ็นทรัลเวิลด์ผมนึกว่าเป็นที่โรงเรียน
ไป ไม่คือเรา
ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์น้ำพุอะไรอย่างเงี้ย
คือเราเล่นไม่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 
เออเออ
คือเราเล่นเปียโนไงแต่ว่าคือในยุคนั้นเราก็จะเจอกันที่ไหนก็เจอกันตามห้างนึกออกปะ
เออ อ่าเจอตามห้างเออ
เราไม่ได้คุยโทรศัพท์เล่นให้ฟังเพราะเดี๋ยวแบบไม่รู้สึก
อ่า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 โอ้โหกลิ้นจัดเลยเออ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 
ก็เลยแบบว่า แวะเข้าไปแบบ
เออ
Music Connection ขายแบบเครื่องดนตรีอะ <laughs> ไปลองเล่นเปียโนแล้วก็ลองให้ฟัง
โอ
ประมาณนั้นค่ะ
้ I I wrote for you เงี้ยเหรอ
อืม
แล้วแล้วแล้วเขาว่าไงบ้างครับเขาว่าไง
เขาก็ชอบ
อ่าตายทุกรายเป็นผู้ชายใครโดน
คบกันได้แป๊บเดียวเลิก
เอาเหรอ
ใช่
โอเคโอเคเราก็ไม่คุยเรื่องนั้นนะ
มันเด็ก
Katanyu Tonight.